อาหารเสริมในท้องตลาดมีให้เลือกกันมากมายนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมในตอนนี้ก็คืออาหารเสริมประเภทไฟเบอร์ค่ะ เพราะว่าไฟเบอร์มีส่วนช่วยในการขับถ่ายของร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเทคโนโลยี Synix เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของบางแบรนด์เท่านั้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ของสูตร และเพิ่ม bioavailability นะคะ เป็นส่วนที่ทำให้อยู่ในร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึม ปรับสมดุลของร่างกาย และยังผ่านนวัตกรรมนาโนไบโอโลจิกด้วยค่ะ มีอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือสารสกัดจาก rose extract นะคะ ชื่อว่าสารสกัดจากดอกแบนเกเรียค่ะ ซึ่งเป็นกุหลาบ ชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยเพิ่มมวลน้ำในอุจจาระค่ะทำให้ขับถ่ายออกมาได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือ psyllium husk ค่ะ psyllium husk เป็นสารสกัดจากต้นไซเลียมนะคะ ซึ่งเป็นไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำแล้วก็มีขนแปรงอ่อนนุ่มในการช่วยทำความสะอาดลำไส้ของเราด้วยค่ะ แล้วก็ขับออกมาเป็นอุจจาระนะคะ กระเจี๊ยบเขียวค่ะ มีส่วนช่วยเคลือบกระเพาะอาหารและลำไส้ลดการสะสมคราบใหม่ที่จะเกิดในลำไส้ของเราได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การใส่ใจตัวเองและการปรับพฤติกรรมก็ยังสำคัญค่ะ นอกจากเราจะมีตัวช่วยดีๆเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วก็ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนให้เพียงพอ การดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบ5หมู่ค่ะ